มาแล้วนะคะ มาในสไตล์โควานนะคะ
ขอเปิดเลยอ่ะ ออกไปหอไม่ลุง ใช้งานหมา
ขณะนี้ท่านประธานได้เดินทาง ลำดับต่อไปนะคะ ตัวแทนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 และปีที่ 5 จะกล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของงานค่ะ
กราบเรียนท่านผู้อำนวยการ ข้าพเจ้าเด็กหญิงพรทิพย์เกษาคู ตัวแทนนักเรียนโรงเรียนคลองสำโรง ตัวแทนของคณะครู นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 และ
นี่เลยยืน ข้างนั้น
และชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมตลาดนัดทักษะชีวิต ประจำปีการศึกษา 2556 ขึ้นในครั้งนี้ เพื่อวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้ 1. เสริมสร้างประสบการณ์เรียนรู้ 2. ฝึกให้เกิดทักษะในการดำรงชีวิต 3. ความรู้และประสบการณ์ที่ได้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน โดยในการตลาดนัดครั้งนี้ ได้จัดให้มีการจำหน่ายอาหารหลากหลายชนิดดังนี้ อาหารคาว ได้แก่ ขนมจีน ส้มตำ ลูกชิ้น อาหารหวาน ได้แก่ กล้วยบวชชี น้ำสมุนไพร และของใช้ประเภทกิฟต์ช็อป ได้แก่ ที่คาดผม กิ๊บติดผม และกำไลข้อมือ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอกราบเรียนท่านผู้อำนวยการให้เกียรติเป็นประธานในการเปิดงานตลาดนัด ชีวิต นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 และชั้นประถม ปีที่ 5 ประจำปีการศึกษา 2556 กราบเรียนเชิญค่ะ
อะไรนะ พร้อมยัง มายืนตรงนี้สิ มาเลย มายืนถ่ายรูปทีเดียวเลย เดี๋ยวมาสิเอามามาก่อน ที่อยู่ข้างหน้านี่มาเปรียบเทียบกันหาไม่เป็นไร เดี๋ยวถ่ายรูปทีเดียว
โอ้
จับจับจับ
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาตบมือมาเร็ว ไหนก่อน มา